กับผู้ที่ช่วยแรงอนุโมทนากับเจ้าของพุ่มทุกพุ่มว่าพรุ่งนี้วันทำงานนะครับด้วยนะครับวันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับโรงทานทุกโรงนะครับก็ดูแลวัดสุวรรณคีรีนะครับมาโดยตลอดเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่ ประรำพิธีได้ ดวงพระวิญญาณของ สังฆังนะมามิ มติสรเนนะสงาปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเต วิ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
มิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ
จุติ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสาปะทังสัมมาทิยามิ
อาทินนา
ทอดผ้าป่า สามัคคีสมทบทุนสองคณะ คณะแรก ที่ท่านประธานในพิธีคือท่านเจษฎาชัยยะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาโยมมนวันเม่งช่วย บ้านเมืองของเรา ให้ร่ม
เดี๋ยวจะได้ประกอบพิธีถวายผ้าป่านะครับจะได้เชิญจังหวัดสงขลาได้ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ท่านที่สามขอเรียนเชิญนายกิจชัยผู้ฉุนนายอำเภอสิงหนครได้ทอดผ้าบังสุกุลครับ สาธุ ของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะครับเป็นเงินทำบุญ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท
อายุวัฏโก ธนวัฏโก